พวกเราชอบถือมือถือเข้าห้องน้ำ
ครับ
เรามั่นใจได้ยังไงว่ากล้องนั้นไม่ถูกแฮกเกอร์ คุณอาจจะมีหนังสดเปิดเผยในที่สาธารณะ
โอ้ย เราอาจจะสามารถเข้าไปท่องโลกอินเทอร์เน็ตหรือโลกไซเบอร์ได้เป็นอย่างดี แต่ขณะเดียวกันก็มีความหมายว่าคนอื่นก็สามารถที่จะเข้าถึงข้อมูลของเราได้เช่นเดียวกัน ถึงแม้ว่าจะมีเรื่องของ Security แล้วก็มาตรการต่างๆ แล้วก็ตามนะครับ ใครจะไปรู้ครับว่าเราจะมีความปลอดภัยขนาดไหน วันนี้ครับเราจะได้พูดคุยนะครับกับคุณปาริชาตินะครับจิระวัชรานะครับซึ่งเป็นผู้ที่จะมาคุยเราเกี่ยวข้องกับเรื่องของ Cyber Risk แรกทีเดียวผมเรียนถามพี่ตุ๋มก่อน พูดถึงความเสี่ยงเอาพวกเราก่อน พวกเรามี device ใช่ไหมฮะ เรามีแท็บเล็ตเรามีเรื่องของโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟน เรามีความเสี่ยงไหมครับ เพราะเขาบอกว่าปัจจุบันข้อมูลต่างๆถูกปกป้องเอาไว้เป็นอย่างดี
เอาเรื่องง่ายๆเลยกล้องบนมือถือ
ครับ
ถ้ามือถือเรา jailbreak เรามั่นใจได้ยังไงว่ากล้องนั้นไม่ถูกแฮกเกอร์
อุ้ยมันมาง่ายงั้นเลยนะพี่
ใช่ พวกเราชอบถือมือถือเข้าห้องน้ำ
ครับ
ถ้ากล้องนั้นถูก activate โดยแฮกเกอร์ คุณอาจจะมีหนังสดเปิดเผยในที่สาธารณะนะคะ
โอ้ย ครับ
ปัจจุบันนี้เขามีอุปกรณ์หรืออาจจะมีสติกเกอร์ค่ะที่แปะเพื่อป้องกันกล้องไม่ให้มีคนสามารถ
ครับ
access ได้
ครับ ถ้าเกิดบอกภาคประชาชนแล้วยังมีความเสี่ยงรอบตัวขนาดนี้ ลองคิดดูแล้วกันว่า Data ขององค์กรต่างๆ น่าจะมีความเสี่ยงมากกว่าไหมครับ หรือว่า
ยิ่งกว่า
เราสามารถที่จะ build เรื่องของกำแพงต่างๆ ป้องกันได้ ผมถามครับพี่ในเรื่องของ risk ในโลกไซเบอร์ ปัจจุบันมันเขาบอกว่ามันวิวัฒนาการทุกวันจริงไหม
จริงค่ะ แต่ว่าในบางกรณีเนี่ยเรื่องความเสี่ยงบางคนคิดว่าใช้เทคโนโลยีปิดได้ทุกอย่าง
อืม
จริงๆความเสี่ยงเนี่ยที่น่ากลัวที่สุดคือมาจากคน
ครับ
ตัวเรานี่เอง
โอ้
เรามีความตระหนักมากน้อยแค่ไหน
อืม
ในการ protect และดูแลข้อมูล ยกตัวอย่างง่ายๆ Facebook เรารู้ไหมคะว่าเราเคยตั้ง
ครับ
privacy ไหมว่าสิ่งที่เราโพสต์มันควรจะเป็น
อืม
personal เท่านั้นไม่ใช่ public
ครับ
นะคะหรือของบางอย่างจำเป็นต้องโพสต์ไหมจำเป็นต้องแชร์ไหม
อ่าฮะ อืมอืม
นะคะเราไม่รู้เลยว่า Facebook เอาข้อมูลเราไปทำอะไร
ครับ
ฉะนั้นก่อนโพสต์ก่อนแชร์อะไรก็แล้วแต่เนี่ยคิดหนึ่งครั้งก่อน
พอโลกไซเบอร์ไม่เหมือนเดิม
คิด ใช่
ไม่ใช่สื่อสารแบบหนึ่งต่อหนึ่งต่อไปแล้ว
ใช่
โอ้โห
แล้วเด็ก เจนใหม่สมัยนี้ชอบถ่ายรูปชอบแชร์
อืมอืม
เวลาไปเข้า meeting meeting เสร็จแล้ว strategy เสร็จแล้ว ผลงานเสร็จแล้วเซลฟี่กันหน่อย
อืม
เซลฟี่แต่ข้างหลังยังมี strategy plan แล้วคุณก็โพสต์ขึ้นเฟซ
ข้อมูลก็เลย leak ออกไปสู่ภายนอกจากตัวเราเองนะ
ใช่ จริงๆ อย่าง Deloitte เนี่ยเรามีบริการ Cyber Watch ให้ลูกค้านะคะ
ครับ
คือคอยมอนิเตอร์ดูว่ามีภาพอะไรที่ contain sensitive information ไหม หลุด
โอ้
แล้วก็แจ้งลูกค้า
โอ้โฮ
เราเจอเคสแบบนี้เยอะค่ะเซลฟี่เวลาประชุมจบ
ครับ โอ้
sensitive information ทั้งนั้นเลย
ใครจะไปคิดนะครับ อันนี้ต้องใช้ expert นะ เขาจะได้รู้ว่าความเสี่ยงเนี่ยมาจากไหน แต่ทีนี้ผมถามครับว่าแต่ละองค์กรก็คงจะต้องมีความเชื่อมั่นในระบบตัวเองอะนะฮะว่าเรามีระบบ Security ความปลอดภัยในการที่จะลดความเสี่ยงไซเบอร์ให้ได้เยอะที่สุด แต่จากการที่ฝ่ายที่เขาอยากจะได้ข้อมูลเรา ก็คงจะมีพัฒนาการไปเรื่อยๆ ทีนี้เราจะรู้ได้ไงครับว่าระบบที่เรามีอยู่ปลอดภัยเพียงพอหรือเปล่าครับ
จริงๆ ปัจจุบันนี้จะมีเทรนด์เนี่ยค่ะที่ทำ Cyber Security Assessment
อืม คือการประเมิน
ใช่ เป็นการประเมินประจำปี
ความความเสี่ยงไซเบอร์นะฮะ
ว่าองค์กรเนี่ยมี capability ยังไง ในการที่จะดูแลปกป้อง
อืม อืม
ข้อมูลหรือ System ของระบบภายในองค์กร
ครับ
ยกตัวอย่างง่ายๆค่ะ เหมือนเราทุกปี
อืม
เราไปตรวจสุขภาพ
ครับ
ถูกไหมคะ เราก็อยากรู้ว่า indication ต่างๆเนี่ยเป็นเบาหวานไหม ค่าน้ำตาลเยอะไหม
อืมๆๆ
ไขมันในเส้นเลือดสูงไหม เพื่อที่เราจะได้ไปหาหมอเฉพาะทางเฉพาะโรค
อืม ครับ
ได้รับการ รักษาที่ถูกต้องนะคะ
รักษาไปป้องกันบ้างอะไรว่าไป
ใน concept เดียวกันการประเมิน
อืม
Cyber Security Maturity Assessment เนี่ยเพื่อให้เรารู้ว่าความเสี่ยงขององค์กรเนี่ยมีด้านไหนบ้าง
โอ้
เพื่อหาวิธีการแนวทางแก้ไขได้ถูกต้อง เพราะว่าแนวทางแก้ไขมีทั้ง people process technology มันอาจจะเป็นด้านใดด้านหนึ่ง
อือฮึ ครับ
อย่างเรื่อง awareness ของบุคลากรบางที่ไม่เคยทำ
ครับ
awareness staff ไม่เคยรู้ว่า เอ๊ะ เขาต้องทำอะไรบ้าง
โอ้
ถูกไหมคะ ฉะนั้นเราก็จะช่วยลูกค้าดูว่า โอเค พอหลังจากที่ประเมินแล้วเนี่ย area ไหนที่ควรที่ได้รับการดูแล
อืม
หรือ improve ปรับปรุงพัฒนาให้มันดีขึ้น
ครับ ผมว่าเรื่องของความเสี่ยงที่หลายคนกลัวมากๆคือเรื่องของการ leak หรือการรั่วไหลของข้อมูล
ค่ะ
ปัจจุบันทาง Deloitte เองเนี่ยผมเชื่อน่าจะมีประสบการณ์ค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
มาตรการในการที่เราช่วยลูกค้าให้สามารถที่จะป้องกันการรั่วไหลของข้อมูลเป็นยังไงบ้างครับ
จริงๆ framework เนี้ยก็จะเป็นส่วนหนึ่งจุดเริ่มต้นเลย
อืม
ที่ลูกค้าเนี่ยควรที่จะนำมาใช้แล้วก็ประเมิน เพราะใน framework เนี่ยจะมีการพูดถึงตัว information asset
อืม
information asset คืออะไร ก็คือปกติในองค์กรเนี่ยพวกเราจะมีทะเบียนทรัพย์สิน โต๊ะ เก้าอี้
อืมๆๆ
โน้ตบุ๊ก
ครับ
แต่ในเมื่อทุกคนบอกว่า Data สำคัญข้อมูลสำคัญ
อืม
อุปกรณ์ network สำคัญ
อืม
คอมพิวเตอร์สำคัญ เซิร์ฟเวอร์สำคัญ ทำไมเราไม่มีทะเบียนพวกนั้น
โอ้
และเราก็ไม่เคย
ผมจำได้สมัยเด็กๆก็จะมีแปะสติกเกอร์ไว้นะโต๊ะอันนี้อันนี้ของหน่วยงานไหนนะ
ใช่ แล้วเราก็ไม่เคยจัดลำดับความสำคัญ
โอ้โฮ
ถูกไหมคะ ว่า Data ชุดนี้คือ sensitive คือ confidential
ครับ ไม่ได้ไม่ได้ classify ไม่ได้จัดลำดับเขาไว้
ไม่ได้ classify
โอเค
ใช่ พอเรา classify ปุ๊บ เรารู้ว่ามัน sensitive เรารู้ว่า confidential
ครับ
เราค่อยหาเทคโนโลยีหา process มาปิด เพราะเราคง protect ทุกอย่างไม่ได้
ผมจะบอกเข้าใจละ
ถูกไหมคะ
หลายๆคนเอาเทคโนโลยีนำแต่นี่ไม่ใช่เอาความจำเป็นขององค์กรการประเมินความเสี่ยงตัวนำไว้ก่อน
ใช่ ใช่
จากนั้นเราก็มา หาวิธีการ
ป้องกัน เหมือนเราอะค่ะที่บ้าน ทำไมแค่แก้วแหวนเงินทองเราถึงเอาเข้าตู้เซฟ เรา classify แล้วว่ามันสำคัญ
เพราะเราเชื่อว่ามันสำคัญ ครับ
มันถึงได้รับการดูแลพิเศษเข้าตู้เซฟ
อืมอืม
แล้วก็อยู่ในห้องนอนของเรา มีประตูล็อกอีกชั้น
ครับ
มีประตูบ้านอีกชั้น
ครับ
บางบ้านเครียดหนักมี ซี ซี ที วี อีกถูกไหมคะ
อืมอืมอืม
อ่า เหมือนกันค่ะ องค์กรของเรามีข้อมูลที่สำคัญเยอะแยะ แต่เราไม่เคยจัดลำดับความสำคัญว่าข้อมูลที่สำคัญหรือไม่สำคัญ
อืมอืมอืม
ความยากคือที่เราเผชิญกับลูกค้าคือว่าที่ปรึกษาเเราไม่รู้หรอกนะว่า Data อยู่ที่ไหน
อ่าฮะ
ช่วยมาดูหน่อยซิว่า Data อยู่ที่ไหนบ้าง แล้วช่วยเขาในการวิเคราะห์ด้วยข้อมูลนี้สำคัญหรือไม่สำคัญ
อืม ครับ แล้วผมขออนุญาตถาม ข้อมูลสำคัญไม่สำคัญ สมมติลองเป็น framework ทั่วๆไปนะ ข้อมูลที่สำคัญน่าจะประกอบอะไรอะไรบ้างอะไรบ้างครับ
ค่ะ อย่างง่ายๆเลย strategy ขององค์กร
อ่าครับ
สูตรการผลิต
โอ้โอเค ซึ่งเป็นความลับทางการค้าอยู่แล้วนี่นะ
Network ใช่ Network Diagram ขององค์กร
ครับ
ถ้าเกิดหลุดรั่วออกไปข้างนอก แฮกเกอร์รู้ช่องทางดี
อืม
Source Code ของโปรแกรม
ครับ โอ้โห อีกคำถามหลายคนถามมาเหมือนกันนะแฮกเกอร์ปัจจุบันมันเยอะขนาดนั้นเลยฮะแล้วมันจ้องที่จะแบบแฮกเราตลอดเวลาแบบนั้นเลยป่ะครับ
ใช่ค่ะ จริงๆ หลายคนจะพูดถึง Cloud as a Service Software as a Service Application as a Service ปัจจุบันนี้ค่ะ มี Hacking as a Service
มีความหมายว่าอะไรครับคำนี้น่าสนใจมาก
เราไม่จำเป็นต้องมีแฮกเกอร์ภายในองค์กร คุณอยากใช้บริการเข้าไปอินเทอร์เน็ต
เหมือนมือปืนรับจ้างเงี้ยฮะ
ซื้อบริการได้เลยค่ะ จ่ายเงินด้วยบิตคอยน์อยากจะยิงโจมตีคู่คู่แข่ง
ครับ
ซื้อบริการได้เลยค่ะ ไม่แพง
อืมโอ้โห เขาอยู่ในที่มืดเราอยู่ในที่แจ้งนะครับกระบวนการในการที่เราให้คำแนะนำลูกค้าก็ดี
ค่ะ
หรือกระบวนการในการที่เราจะ assess ความเสี่ยง หรือไปดูว่า threat หรือภัยคุกคามมันจะมาจากทางไหนเนี่ย เรามีวิธีการยังไงบ้างครับ โดยปกติ
จริงๆ ในองค์กรบริษัทชั้นนำใหญ่ๆค่ะจะมีศูนย์เฝ้าระวังทางด้านภัยคุกคาม
ครับ
หรือเขาเรียกตัว
อืม
Security Operating Center ศูนย์ซอค
อืม
นะคะ
ครับ
ศูนย์ ซอค เนี่ยคอยเฝ้าระวัง
อืม
ให้องค์กรต่างๆที่มาใช้บริการของเขาอย่างของ Deloitte เนี่ยเราก็มีศูนย์ ซอค ทั่วโลกเหมือนกัน
ครับ
ที่คอยมอนิเตอร์ให้ลูกค้า ยี่สิบสี่คูณเจ็ด
อืม
นะคะแล้วก็มีให้รายงานออกไปว่าเอ้ potential ความเสี่ยง threat ภัยคุกคามที่เกี่ยวข้องกับองค์กรของเขามีอะไรบ้าง
ครับ
นะคะเราอาจจะใช้บริการพวกนี้ได้นะคะ
ครับ เทคโนโลยีคงเป็นของตายนะฮะแต่ผมว่าสิ่งที่น่าสำคัญมากๆ
ค่ะ
คือเรื่องของการเตรียมบุคลากร เพราะบุคลากรจะทำให้องค์กรเข้มแข็งก็ได้ จะให้องค์กรมีรูโหว่ก็ได้ตรงนี้มีเรามีการช่วยกันเตรียมการหรือหลักสูตรการฝึกอบรมพนักงานไหมครับว่า
ค่ะ
วิธีการในการที่จะระมัดระวังความเสี่ยง จากบุคลากรของแต่ละองค์กรจะเป็นไงบ้างฮะ
ค่ะจริงๆหลายๆที่ตอนนี้เทรนด์ของลูกค้าเนี่ยเริ่มตระหนักว่า คนเนี่ยเป็นจุดอ่อนที่สำคัญที่สุด
อืม
ฉะนั้นเขาจะมีพวก Cyber Security Awareness Program เป็นโปรแกรมนะคะไม่ได้เป็นโปรเจกต์
อืม โอ้เขาเรียกแบบนั้นนะ ครับ
เพราะมันต้อง run throughout the ใช่
ระยะยาวหน่อยครับ
อย่างยกตัวอย่างง่ายๆ เวลาเรามีพนักงานเข้าใหม่
อืม
ในช่วงที่เรามี orientation program
ครับ
เราก็ควรที่จะมีการแชร์เกี่ยวกับเรื่อง security ขององค์กรด้วยนะคะ
โอ้โห ให้เขาได้ตระหนักว่ามิตินี้มันสำคัญขนาดไหน
และในระ ใช่ ในระหว่างที่เขาทำงานกับองค์กรของเรา ก็อาจจะมีการให้ e-learning หรือมี classroom training หรือบางที่เขาทำเป็นเล่นเกมอะค่ะ
อืม
ดูว่าพนักงานเนี่ยมีความเข้าใจตัว policy หรือเปล่า
อ่า
นะคะ หรืออาจจะมีพวก security day ที่เห็นลูกค้าบางที่เขาทำ
อืม
ก็คืออาจจะมีการจัดบูธว่าจะ set up Facebook ยังไงให้ปลอดภัย
อืม
หรืออาจจะไปดูเรื่องกล้อง ซี ซี ที วี ที่บ้านเราแฮ็กได้นะ
ครับ
คุณควรจะไปเซตกล้อง ซี ซี ที วี ที่บ้านยังไงให้ปลอดภัยหรือแม้กระทั่งเรื่องง่ายๆใกล้ตัวค่ะ
โอ้
อย่างที่เมื่อกี้เรียนก็คือว่าเด็กเจนใหม่สมัยนี้ bad day good day ก็ถ่ายรูปกาแฟหกใส่โต๊ะก็ถ่ายรูป
ครับ อืม
แต่ที่โต๊ะเนี่ยมี sensitive information หรือเปล่าก็ไม่รู้ถ่ายไปโพสต์
ตายจริง
Facebook
กลายเป็นข้อมูลความลับของบริษัทออกไปหมดเลย
ใช่
โอ้โหอ่ะคุยไปคุยมา บางคนบอกแบบนี้ดีไหมปริ้นใส่กระดาษใส่ลังเหมือนเดิม ซีลเอาไว้เลยเป็น object ไม่มีใครสามารถขโมยเราได้ ปลอดภัยกว่าไหมครับ
จริงๆ มันก็จะมีอีก issue หนึ่งนะคะซึ่งตอนนี้เป็นเทรนด์เลยคือ
อืม
third party leaks อย่างเมื่อต้นปีที่แล้วอะค่ะ
อ่า
มันมีเคสอันหนึ่งที่ในประเทศในแถบภูมิภาคนี้เขาเกิด incident ก็คือเอกสารนี่แหละเป็น
อืม
hard copy
ครับ
เขาต้องการเอาไปเก็บที่คลัง
อืม
เขาก็เอาลงไปไว้ที่หน้าตึก
อืม
อยู่ในย่านธุรกิจ
ครับ
ปรากฏว่าไม่มีใครดูแล
อืม
กว่าที่บริษัทเนี่ยเขาจะมาเก็บไปเข้าคลัง เอกสารเนี่ยโดนลมพัดและปลิว
อุ้ย
แล้วก็มีคนมาเจอว่าจริงๆ แล้วเป็น sensitive information ทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นสถาบันการเงินหรือเป็นหน่วยงานอื่นๆนะก็โดนค่าปรับกันไปตามระเบียบ
อ้าว ครับ
ต่อให้องค์กรของเราเนี่ยมี protection ให้ดียังไงก็แล้วแต่
ครับ
ถ้าคู่ค้าที่เราทำธุรกิจด้วย เขาไม่ได้ดูแลปกป้องอย่างดีเนี่ย
อืม
มันอาจจะเป็นช่องทางหนึ่งที่ให้แฮกเกอร์สามารถเข้าถึงระบบเราได้นะคะ
โอ้โห นี่ third party risk มีความหมายว่าความเสี่ยงจากบุคคลที่สามเมื่อสักครู่เราพูดถึงตัวอย่างของแบบ hard copy ใช่ไหม third party ถ้าเป็นแบบ
ค่ะ
digital world คนที่เป็น third party ทางเราเอื้อมมือเข้าไปดูแล ยังไม่มั่นใจว่าเรามีความปลอดภัยทั้งระบบยังไงบ้างครับ
อือฮึ ค่ะ อย่างถ้าเคสใกล้ตัวที่เราเห็นในบ้านเราเลยก็คือ cloud หลาย ๆ ที่อองค์กรเนี่ยใช้ cloud
อืม
เราไปใช้ cloud เนี่ยเรามั่นใจได้ไง cloud เนี่ยเหมือนคอนโดมิเนียมถูกไหมคะ
ครับ
นิติบุคคลเป็นคนดูแล
อ่า
ห้องแต่ละห้องก็จะมีการดูแลปกป้องที่แตกต่างกัน
ครับ
ถ้านิติบุคคลหรือเจ้าของห้องเนี่ยไม่รู้ว่าจริง ๆ วิธีการดูแลปกป้องจะทำยังไง
ครับ
ที่ปลอดภัย
ครับ
ก็อาจจะมีความเสี่ยงอย่างเคสที่เราเห็นในหน้าข่าวอย่างเงี้ย คนที่เป็นพนักงานทางด้านไอทีขององค์กรนั้นๆ อาจจะขาดความรู้ความเข้าใจในการ ติดตั้งค่าระบบยังไงให้มันปลอดภัย
ครับ
เลยทำให้ incidentally เนี่ยมันเปิดเผยสู่สาธารณะ คือคนสามารถเข้าถึงได้ คือคุณเปิดบ้านรอเขาอะ
ครับ
มากกว่าที่จะปิดไม่ให้ใครเข้า
อืม
อ่า
คุยกับพี่ตุ๋มได้ประโยชน์มากมายเลยนะครับ บางคนบอกว่าฟังแล้วกลัวไม่อยากใช้โลกดิจิทัลเลย แต่มันไม่ใช่นะครับ เพียงแต่เรามีความระมัดระวังว่าโลกไซเบอร์นี้มีความเสี่ยงอะไรบ้าง เรามีองค์ความรู้ว่าจะอุดรูรั่วมันอย่างไร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภาคบุคคลก็ดี หรือว่าขององค์กรก็ดี เราก็สามารถที่จะมีชัยในการที่จะดูแลข้อมูลของเราได้อย่างปลอดภัยไปด้วย และนี่นะครับเป็นข้อมูลดีๆนะครับจาก Deloitte ครับ